เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงให้นะครับ ก็ What? เฮ้ยพวกเรา ดูดิเขาตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ใช่ใช่ใช่ เรามาดูด้านหลังนะ ว้าว ด้านหลังนี่ก็โอ้ ก็จะสร้างเหมือนนะด้านหลังอะคะว่าไอ้นี่มันต้องมีอันนี้ด้วยด้านหลัง มันเหมือนกับว่าจะพุอะสู่บนหัวโซโซบาเสร็จใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะมันเป็นอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือพลุสีฟ้าคือพลุที่จุดปกติ แต่อีกอันหนึ่งคือพลุสีแดง red นะ ก็จะจุดตรงปาก แต่อีกอย่างหนึ่งก็จะจุดตรงนี้อึ๊บมันเหมือนกับว่าเขาอะมีคลิปหนึ่ง 2020 ใช่ไหม เขากำลังแบบไล่ไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยเอาไฟมาจุด มันก็ไปเรื่อยๆ ไปตรงเสา แล้วมันก็จะขึ้น แล้วมันก็จะไปตรงนี้เสร็จ แล้วก็มันก็จะไปตรงนี้ นี่ นะจะไปตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไฟก็จะสะเก็ดออกมาเอง แล้วก็ไฟก็เผาเอง แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยด้วยนะ แต่ว่าไม่มีอะไรเราก็แค่จุดจุดจุด นี่ก็จะจุดจุดไป โอเคแค่นี้รอก่อนนะ บ๊ายบาย จะพากย์เสียงให้ดูกันด้วยนะ ก็โอเค อันดับแรกเรามาซ้อมกันก่อน เอาซ้อมนะหนึ่งสองสาม ซ้อม ซ้อมจุดพลุ เอาพลุสองก่อน อันนี้อะไรไม่รู้ชื่ออะไร อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะจุดอย่างนี้ก็ได้นะ รอนะ ตอนนี้ก็เกือบเกือบ ก็บ่ายๆเนาะ รอตอนเย็น ไม่หรอกเดี๋ยว เฮ้ยพวกเรา ใกล้จะเย็นแล้วนะ โอ้โห ไหนเวลากี่โมงนะขอดูกัน อ๋อ ก็บ่ายสามเนี่ยบ่ายสามบ่ายสาม จะบ่ายสี่แล้ว ไอ้ฐานตรงเนี้ย ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร ที่นั่งเฝ้าดูเพื่อดูเหตุการณ์นะ What the fuck go Oh my god ผ่านก่อนนะครับทุกคนผ่านก่อน ทุกคนตอนนี้ตอนเย็นแล้ว จะเย็นแล้ว นี่ เอานะ จะเย็นละ รอดูความสวยงาม เฮ้ยอ่ะบ้านคน อันนี้บ้านคนแล้วก็ตรงนี้คือที่จ่ายตั๋ว มีนะที่จ่ายตั๋วเป็นร่มแบบสีขาวๆแต่ว่า
เสี่ยวยังอีกว่านี่ข้างนอกเอายังบ่ ป่าวะ
แล้วก็ ตอนนี้เย็นแล้ว เห็นไฟด้านบนสวยสวยดวงจันทร์สว่างจ้า แต่ว่าเมื่อกี้มีสิ่งแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะทุกคน แค่เกมธรรมดาดูนู่นดิ เป็นบ้านคนน่ะ เป็นบ้านเป็นเต็นท์มีกองไฟแล้วกำลังเปิดอยู่ด้วย เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร เราก็กลัวอยู่แล้วนะ ที่จริงอ่ะไอ้ไมค์คราฟฉบับหลอนอ่ะ มันไม่รู้ชื่ออะไร แต่ว่าอันนี้ปกตินะ ทุกคนเล่นแล้วไม่เคยเห็นมีอะไรใช่ไหมปุ๊บกลัว ถ้าทุกคน คิดว่ามันคือบ้านของใครแล้วทุกคนเล่นไหมครับ เคยเจอไหม ทุกคนสามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้นะ บอกก็ได้นะ ไม่ได้บอก เขาก็มันจริงๆอ่ะ โอเค กลางคืนแล้วทุกคนกลางคืนแล้ว จุดเลยนะ อันนี้คือที่จุดพลุนะตรงนี้ ต่อไปแล้วก็จะเอาไอ้ไม้นี่นะ ไอ้เตาผิงที่เอาอันนี้ เพราะว่ามันจะมีควันออกมาด้วยเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้ เอาพักเสียงแล้วนะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะ อันนี้ละ ก็จะเผาละ ฟา ซอ ตะกตอ อืมอืมอืม อืม อืม
เสื้อผ้าให้อะ
What? ปิด โอเคนะ เอาใหม่โอ้ ขออภัยที่มีโฆษณาติดมาด้วยนะ ไม่รู้มันเป็นอะไร รอรอรอ โอ้ one two three No, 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 เราเผาเข้มนวด เข้มนวด เข้มนวด เข้มนวดจริงตอนนี้ เผาแบบไม่หยุดไม่ยั้ง เผาจนกว่าจะเช้าอะ Start the fire for stay a little patio. วู้ สุดยอด ก็โอเค กี่โมงแล้วล่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย